คดีปกครองใกล้ตัวตอน คลองเน่าเพราะใครกัน
จองเลยตรงนั้นแหละ ริมคลองเหมือนเดิมเลยนะน้อง สี่ที่น้ำเย็นๆพร้อมเสิร์ฟเลยด้วยน้อง
นี่นี่ทำไมพวกเธอชอบมากินร้านนี้กันนะร้านก็ดูดีนะแต่แหมบรรยากาศริมคลองนี่สิ กินไม่ไหวจะเคลียร์
อ้าวเจ๊นก พวกเราไม่ได้มาตั้งนานแล้วตกแต่งร้านใหม่เหรอคะ ดูสดใสน่านั่งดีนะ
ถ้าไม่มีกลิ่นนะ
เออ อีกอย่างทำไมวันนี้คนน้อยกว่าทุกทีล่ะคะ
เอ้ย อย่าให้พูดเลยค่ะคุณวุ้น เจ๊น่ะเบื่อที่สุดเลย ลูกค้าเจ๊หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ก็น้ำในคลองเนี่ยสิ ส่งกลิ่นเหม็นทำลายบรรยากาศร้านเจ๊หมด เจ๊ก็เลยตกแต่งร้านใหม่เผื่อว่าจะช่วยได้บ้างนะคะ
อ้าวแล้วไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเลยเหรอคะ คลองแถวนี้กี้ก็เห็นมันเน่ามันนานมากแล้วนะ ถ้าอาหารเจไม่อร่อยกี้ไม่มาทานหรอกค่ะ
ว่าแต่เจ๊ได้ร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่ปล่อยน้ำเสียหรือยังคะ แต่แปลกดีนะคะ เป็นถึงส่วนราชการที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำ น่าจะรู้เรื่องดีว่าถ้าปล่อยน้ำเสียมาจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ เอ้ย พวกเจ๊เคยแห่กันไปร้องเรียนแล้วค่ะ บุกไปถึงหน่วยงานเลยนะคะเนี่ยอุ้ยไปร้องเรียนจนสื่อมาทำข่าวกันเกือบทุกช่องแล้ว ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมาดูแลเลยชาวบ้านที่ทำมาหากินแถวคลองเนี้ยก็ย้ายหนีกันหมดแล้วล่ะค่ะ
เจ๊นกครับทำไมไม่ไปฟ้องศาลปกครองล่ะครับอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะในเมื่อหน่วยงานที่เจ๊ร้องเรียนไปยังเพิกเฉยละเลยทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกันมาหลายปีปล่อยนานไปไม่ดีนะครับ
อ๋อศาลปกครองเนี่ยเหรอคะ จะฟ้องได้เหรอ แล้วจะช่วยพวกเราได้เหรอคะ
นั่นน่ะสิ
มั่วเปล่าเนี่
มั่วเปล่าเนี่ย
ย
ไม่มั่วครับผมน่ะเพิ่งจะได้อ่านเรื่องคดีปกครองเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางเว็บไซต์ของศาลปกครองมีคดีตัวอย่างที่เกี่ยวกับรัฐทำละเมิดกับประชาชนที่ปล่อยน้ำเสียลงคลองเยอะมากไม่มีการควบคุมและก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลชาวบ้านที่เดือดร้อนก็เลยมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองผมว่าเรื่องราวคล้ายๆกับเจ๊นะครับและที่ผมมั่นใจว่าศาลปกครองเป็นที่พึ่งเจ๊ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าที่ศาลปกครองน่ะเขาใช้ระบบไต่สวนในการพิจารณาคดีก็คือศาลจะเป็นผู้แสวงหาข้อเท็จจริงเองเพื่อให้ได้ข้อมูลคดีครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการไต่สวนหรือการสั่งให้คู่กรณีแสดงพยานหลักฐานหรือบางกรณีศาลก็ออกไปเดินเผชิญสืบคดีในที่เกิดเหตุดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าหน่วยงานของรัฐจะไม่ยอมให้ข้อมูลหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีเพราะทำยังไงอ่ะก็รอดสายตาของศาลปกครองไปไม่ได้
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ไอเราก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่องกฎหมงกฎหมายอะไรนี่ด้วยสิ ขอบคุณมากนะคะคุณคุณ ดีเลย เดี๋ยวเจ๊จะเรียกเพื่อนบ้านไปศาลปกครองตอนนี้เลยดีกว่า ปิดร้าน
เอาเอาเจนกจ๋า ใจคอจะปิดร้านเลยเหรอคะ พวกหนูยังไม่ได้สั่งอาหารเลยนะคะเจ๊
โอ้ยขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำกับเจและชาวบ้านแถวนี้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ๊ พวกเราก็จะได้ไม่ต้องกินข้าวเคล้ากลิ่นเหม็นของคลองเน่าอีกแล้ว
นั่นสิ บรรยากาศร้านเจ๊นกเนี่ยน่านั่งขึ้นเยอะ
จ้าตั้งแต่ศาลท่านสั่งให้ศูนย์วิจัยบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยทิ้งลงคลองคลองนี้ก็ดูใสขึ้นเยอะกลิ่นเหม็นเน่าก็ไม่มีแล้วด้วยศาลปกครองเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ <laughs>